จำแทบไม่ได้นะฮะ เฮ้ยสวยอ่ะ อันนี้ผมมาแกะพร้อมๆกับทุกคนนี่แหละ Yu Yu Hakusho โคตรพรีเมียมเลยทุกคนดูดิ เราเล่นเครื่องซูเปอร์แฟมิคอมกันมันมากมัมทุตัวใหม่ข้างบนนี่ดูขาวโจ๊ะอะไม่รู้ว่าต้องขึ้นฝั่งไหนยังไงโหปกโคตรหนาเลยผมนึกว่าซ้อนใบหนึ่งเล่มเท่านั้นนะครับก็จะได้เลยทำออกมาทำให้นึกถึงวัยเด็กเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม มันเหมือนมีรส อร่อยมากอามานุมะนี่ไงเซนซุยคุรามาเราก็แปะให้ตรงแบบนี้ทุกคน มาอยู่นี่แล้ว นี่ฮะ ร้านป่าการ์ตูนนี่ครับห้องน้ำเดอะมอลล์บางกะปิชั้นล่างนะ เห็นเป็นละอองสีเลยอะทุกคน ปาบเขาให้ เปิด part สำหรับการรีวิวนะครับเป็นขนมโอเดงย่า part สะสมสติกเกอร์นะครับผมจะตัดไปรีวิวนะแต่ว่าวันนี้มาอัปเดตเดอะมอลล์บางกะปินะครับที่มีการปรับปรุงจะแล้วเสร็จน่าจะเป็นปลายปีนี้นะทุกคนซึ่งตอนนี้ปรับไปเยอะมากจนจำแทบไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมจุดต่างๆบริเวณของห้างเดอะมอลล์บางกะปินะเป็น part ใหม่ของโอเดงย่าสมุดสะสมสติกเกอร์เป็นขนมข้าวโพดอบกรอบแบบนมฮอกไกโดนะครับทุกคนอันนี้เป็นลังเลยของ Yu Yu Hakusho นะครับซึ่งลังค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างในบรรจุอยู่ทั้งหมดเนี่ย6แพ็คแพ็คหนึ่งมี12กล่องนั่นเองเดี๋ยวเราจะมา unpack กันนะครับว่าภายในกล่องนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างซึ่งเป็นสมุดสะสมสติกเกอร์นะซีรีส์แรกที่ออกมาสำหรับขนมโอเดงย่าที่เป็นแนวสะสมสติกเกอร์เนี่ยเพิ่งปิด part ไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้ไปงานที่เป็น meeting การปิด part โอเดงย่าสะสมสติกเกอร์ SaintSeiya นั่นเองนะครับซึ่ง SaintSeiya เนี่ยทำออกมาได้สวยมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสมุดภาพของ Yu Yu Hakusho นะครับจะสวยงามแค่ไหนนะเดี๋ยวเราจะมา unpack กันเลยนะครับทุกคนผมเตรียมคัตเตอร์ไว้แล้วนี่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางบริษัท SPR Foods นะครับแล้วก็คุณแซมโอเดงย่านะที่สนับสนุนเพจ JinnyRetroGame มาโดยตลอดนะครับตอนนี้ก็ผ่านมากี่ปีแล้วนะ ตั้งแต่ขนมโอเดงย่ามาก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะ2ปีได้ไหมปีครึ่งประมาณนี้ปะ ตั้งแต่ชุดแบบชุดแรกเดี๋ยวผมแป๊บนึงขอดูปีแป๊บนึงนะตั้งแต่ปีอะไรวะเนี่ย เดือนตุลาครับพ.ศ. 2021 นั่นหมายความว่าตั้งแต่ปี 2564 นะครับ28นะครับซึ่งก็คือยังไม่ได้แกะออกมาเลยว่าการ์ดข้างในมีอะไรนะครับผมสะสมเป็นแบบนี้แหละสะสมเป็น ขนมแบบที่ยังไม่ได้แกะซองก็สะสมเป็นแบบนี้ไปเลยเราจะมา unpack กันดูนะเมื่อกี้ผมกรีดออกมาแล้วก็ได้เป็นแบบนี้นะทุกคน เรามาเปิดกันดูนะครับสำหรับด้านในมีอะไรแน่นอนครับมีสมุดสะสมนะครับซึ่งมีการลองหน้าปกไว้ด้วยคือการเสียหายนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันสักนิดหนึ่งซึ่งโอ้โหกล่องสวยว่ะทุกคนเฮ้ยสวยอ่ะนี่ กล่องสวยมากทุกคนดูดินี่ครับคือหน้าปกกล่องเนี่ยก็จะมียูสุเกะคุราม่าอีเอคูวาบาร่าอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวหาก่อนอันนี้เป็นทาโกะซังนะครับผมน่าจะมีคูวาบาร่าด้วยนี่ไงคูวาบาร่านะครับนี่ ทุกคนเห็นปะนี่คูวาบาร่าก็คือหน้าปกกล่องจะเป็นคนๆไปเลยอ่ะคือนี่ผมไม่รู้นะว่าเป็นยังไงนะอันนี้ผมมาแกะพร้อมๆกับทุกคนนี่แหละซึ่งพรีเมียมมากเลยว่ะทุกคน นอกจากมีเป็นร่างปกติแล้วยังมีเป็นนี่ฮะเป็นร่างพิเศษด้วยนะครับสำหรับคอการ์ตูนนะจะรู้ว่าแต่ละคนที่เป็นปีศาจเนี่ยอย่างฮิเอมี3ตาครับส่วนคุราม่านี่เป็นหมาจิ้งจอกนะทุกคนแล้วก็ยูสุเกะนี่ตอนหลังก็มีร่างผมยาวเลยเรามาฉีกพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับสมุดสะสมสติกเกอร์ของ Yu Yu Hakusho แกะมาแล้วพัมพามพัมพามพัมพัมพามนะครับยังคงให้ความสำคัญนะครับกับหน้าปกมากเพราะว่าหน้าปกเนี่ยมีการพิมพ์นูนทองด้วยนะครับจริงๆด้วยเนี่ยมีพิมพ์ทองจริงครับเพราะฉะนั้นหน้าปกจึงมีการซ้อนก็คือเอาไว้กันรอยนั่นเองนะครับคือแบบสวยมากทุกคนหน้าปกแบบวิบวับมาดูดิเห็นป่ะเฮ้ยโคตรพรีเมียมเลยทุกคนดูดิคือปกก็เป็นวิบวับอ่ะเห็นป่ะวิบวับวิบวับเนี่ยสวยมากเลยด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงโอ้ยด้านหลังก็โคตรสวยเลยดูดิ นี่ฮะด้านหลัง เฮ้ยด้านหลังวิบวับสวยมากอ่ะดูดิเห็นป่ะ น่าสะสมนะ โอ้โหเฮ้ย โคตรพรีเมียมเลยอ่ะ ไหนขอดูของรางวัลหน่อย <laughs> อยากเห็นของรางวัลครับอย่างอื่นไว้ว่ากันขอดูของรางวัลก่อนแล้วกันทุกคนเฮ้ยแล้วก็เหมือนเดิมครับก็จะมีแถมนะครับเป็นแลกรับฟรีนะครับตัวพิเศษนะครับอันนี้แปะการ์ดพิเศษ Yu Yu Hakusho The Gigantic Power Card นะครับก็คือมีบริเวณตรงนี้ให้แปะสะสมนะครับแล้วก็จะแลกเป็นรางวัลใหญ่ได้เลยนะครับซึ่งเป็นตัวอะคริลิกนะครับที่เอาไว้ใส่การ์ด Yu Yu Hakusho นี่เองนะครับแลกฟรีเลย นะครับแลกฟรีเลย ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะขอวางไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะอันนี้ขาดไม่ได้เลยทุกคนต้องมีนะฮะเป็นโปสเตอร์ครับนี่ฮะ โปสเตอร์ Yu Yu Hakusho ครับทุกคนโอ้โหเฮ้ยอันนี้สวยว่ะดูดิเห็นปะ นี่ฮะ โปสเตอร์สวยมาก Yu Yu Hakusho ครับมีคุวาบาร่าฮิเอคุราม่าแล้วก็ยูสุเกะนะครับแต่ก่อนนั้นก็เป็นกระสุนพลังจิตนะฮะลูกใหญ่ลูกเล็กเราเล่นเครื่องซูเปอร์แฟมิคอมกันมันมากคือเหมือนเพิ่งเปิดอ่ะกลิ่นสียังใหม่ๆอยู่เลยทุกคนนะฮะ นี่ฮะอันนี้เป็นภาพมุมสูงนะบริเวณโถงกลางของห้าง เดอะมอลล์บางกะปินะครับหรือ M Life Store บางกะปินะฮะทุกคน แต่ว่าเปิดให้มีการขายอยู่บริเวณจุดด้านล่างนะครับเป็นเครื่องสำอางทั้งหมดเลยแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพุตัวใหม่นะครับที่ เราได้เห็นกันณตอนนี้เลยนะครับ น้ำพุตัวใหม่ ซึ่งชั้นบนผมว่าน่าจะยังก่อสร้างกันอยู่นะยังไม่เสร็จแต่ถ้าขึ้นได้เราจะขึ้นไปดูภาพบรรยากาศกันด้วยนะว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ยิงยาวไปคือไม้กั้นปรากฏว่าไปกั้นฝั่งนู้นแล้วนะทุกคนเห็นปะคือหลังจากปรับเปลี่ยนไปแล้วนะข้างบนนี่ดูขาวโจ๊ะอะ ดูแบบทันสมัยอะ ดูทันสมัยขึ้นเยอะเลยไปดูฝั่งด้านหลังกันนิดนึงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นไปบริเวณชั้นบนนะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนไม่รู้ว่าต้องขึ้นฝั่งไหนยังไง แต่ผมเชื่อว่าขึ้นฝั่งนี้ไม่ได้ฝั่งพลาซ่านะอาจจะต้องไปขึ้นฝั่งห้าง ซึ่งก็จะขึ้นได้แค่บันไดเลื่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าข้างบนมีสวนน้ำ แต่ผมก็พยายามเดินไปอยู่นะครับ เนี่ยนะฮะเป็นจุดที่ สวยมาก ก็คือเปิดละในส่วนของโถงกลางนะ บริเวณบ่อน้ำพุด้านล่างเนี่ยจะเป็นที่สำหรับคนนั่งได้เลยนะครับกลิ่นสีแบบยังใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวเราจะตัดเข้าไปรีวิวสติกเกอร์ part ของ Yu Yu Hakusho นะทุกคนเรามาดูหน้าแรกกันนะครับหน้าแรกที่เปิดมาก็จะเจอก่อนเลยนี่เป็นโหปกโคตรหนาเลยผมนึกว่าซ้อนใบอันนี้หนามากครับด้านในปกจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนก็จะมีสะสมครบ1เล่มนะครับ Yu Yu Hakusho ครบ1เล่มเป็นแบบธรรมดานะครับก็จะได้เป็นชุด A และชุด B พร้อมแผ่นที่ระลึกนะครับอันนี้เป็นเหมือนชุดการ์ดโอเดงย่า Yu Yu Hakusho แบบพิเศษ1เล่มเท่านั้นนะครับก็จะได้เลยพร้อมแผ่นที่ระลึกด้วยนะครับพร้อมแผ่นที่ระลึกสมุดสะสมสติกเกอร์แบบธรรมดาครบ3เล่มนะครับแล้วก็สมุดสะสมเลเซอร์1เล่มก็คือเลือกเอานะว่าเราจะสะสมเป็นเลเซอร์ถ้าเลเซอร์ก็แค่เล่มเดียวแต่ถ้าเป็นแบบธรรมดาก็แค่3เล่มเองนะครับแลกฟรีนะครับชุด big card โอเดงย่า Yu Yu Hakusho แบบพิเศษครับพร้อมแผ่นที่ระลึกแผ่นที่ระลึกนี่ก็คือเป็นแผ่นที่เอาไว้ใส่ตัวการ์ดนั่นเองนะครับจะเป็นกรอบสวยงามมากนะครับคือน่าสะสมมากแล้วก็มีคุณค่าสุดๆส่วนหน้านี้นะครับสะสมครบ6เล่มก็จะได้เป็น coin นะครับทุกคนนี่ฮะเหรียญพลังโอเดงย่า Yu Yu Hakusho แบบพิเศษเป็นแบบวิบวับเต็มแผ่นขนาดก็ตามนี้26คูณ 37.5 เซนนะครับในชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยเหรียญพลังไซส์ S 9 เหรียญเลยแล้วก็ไซส์ M 8 เหรียญสามารถเอามาแลกนะครับจำนวน6เล่มหรือสมุดสะสมสติกเกอร์เลเซอร์แค่2เล่มเท่านั้นก็จะได้เป็นจุดนี้ไปเลยชุดนี้เพื่อนักสะสมโดยเฉพาะนะครับ Special Rare Super Power Coin ค่อนข้างจะสุดยอดแล้วก็ rare มากๆนะครับแล้วก็สมุดสะสมก็น่าสะสมเช่นกันเพื่อนๆนำมาแลกเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะเก็บตัวสมุดสะสมไปนะเขาคืนให้นะครับทุกคนเพียงแต่ว่าจะมีการตอกปั๊มประทับตาลงไปว่าแลกไปแล้วเหมือนคล้ายๆกับ part ของเซนเซย่านั่นเองครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยสะสมได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสมุดสะสมต้องบอกก่อนว่าพรีเมียมมากๆจะมีเรื่องราวต่างๆนะครับ Yu Yu Hakusho ต้นกำเนิดตั้งแต่ปี 1990 ถึง 1994 นะครับผลงานของอาจารย์โยชิฮิโร่โทงาชินะฮะนักวาดและผู้แต่งไล่เรียงไปเรื่อยๆเป็นประวัตินะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆนั่นเองแล้วอันนี้ก็จะเป็นสกรีนสีนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่อยู่ภายในเรื่องนั่นเองนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ตัวละครอยู่ในเรื่องฝั่งนี้นะครับ สวยมากอันนี้เริ่มเป็นการสะสมสติกเกอร์แล้วก็คือได้มาเราก็จะดึงแล้วก็แปะลงไปนะครับสำหรับสติกเกอร์ทำออกมาทำให้นึกถึงวัยเด็กเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นสมุดสะสมสติกเกอร์เลยนะครับอันนี้ไซส์เนี่ยเท่ากับในอดีตเลยเนี่ยเป็นสมุดสะสมสติกเกอร์ที่รำลึกความหลังกันได้เลยอันนี้หน้าหลังเว้ยเนี่ยสุดว่ะ ดูดิเห็นปะสวยนะ สวยอะ เห็นไหมเห็นไหม สวยมากเลย แล้วก็อันนี้เป็นรายละเอียดเงื่อนไขของการแลกรางวัลนะครับแลกที่ตามแผนที่ที่นี้นะครับ เส้นถนนของพระราม2นั่นเอง มีแผนที่ให้ครบให้พร้อมเลยนะครับสำหรับการไปแลกของรางวัลนั่นเองครับ เอาล่ะ เราอยากเห็นสติกเกอร์กันแล้วนะทุกคนว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมเปิดสติกเกอร์ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสติกเกอร์ให้ดู ก็เดี๋ยว unpack ก่อนเลย เริ่มจากกล่องแรกนะครับ ไม่เสียเวลา คือไซส์อะ ไซส์กล่องแบบโคตรเจ๋งเลยดูดิเห็นปะถ้าขายตามร้านยี่ปัวนี่ก็แบบเหมือนเป็นขนมแถมของเล่นดีๆอันหนึ่งเลย จะแบ่งสีตามตัวละครนะครับ อย่างคูราม่านี่ก็จะเป็นสีชมพูฮิเอก็จะเป็นสีดำคูอาปาร่าเป็นสีน้ำเงินยูสุเกะเป็นสีเขียว แล้วก็มีสีม่วงนะครับเป็นของคูราม่าร่างหมาป่า แล้วมีอะไรอีก มีเป็นของทาโกซังนะครับ รู้สึกจะมีทั้งหมด 6 แบบนะทุกคน เท่าที่เจอมาก็จะมีแค่นี้ครับฮิเอร่าง 3 ตาไม่มี แล้วก็กล่องที่เป็นยูสุเกะร่างผมยาวเนี่ยไม่มีนะฮะสำหรับปกกล่องนะทุกคน อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นสำหรับปกกล่อง ตอนนี้มีทั้งหมด 6 แบบนะครับนี่ 6 แบบเรียงตามนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับกล่องนะมี 6 แบบหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอดูเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันเพื่อความชัวร์ครับเพื่อความชัวร์ผมขอแกะเพิ่มอีกแพ็คหนึ่งเพื่อจะดูว่าหมดแล้วจริง ๆ นะครับ น่าจะมีแบบกล่องประมาณนี้นะครับ ขอดูชัวร์ๆจริง จริง ๆ มีแค่นี้แหละ มีแค่นี้ มีแค่ 6 แบบครับ มีแค่ 6 แบบ แกะเอามาดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับคร่าวๆสำหรับการรีวิวนี้ เข้าใจว่าข้างบนนี่คงเปลี่ยนไปแบบ จำไม่ได้แน่ครับ ไม่รู้สวนสนุกจะยังคงอยู่หรือเปล่านะ เนี่ย แต่มี MK แล้วหนึ่งเห็นไหม ข้างบนน่าจะเปลี่ยนเป็นร้านอาหารหมดเลยอะ สวนสนุกจะหายจริงๆเหรอ หรือว่ายังไง ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวก คอมพิวเตอร์ป่ะ เครื่องออกกำลังกาย อันนี้คือขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นไม่ได้ กันหมด พื้นที่อยู่ในการปรับปรุงครับข้างบน ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนน้ำก็น่าจะปิดแล้วมั้ง ส่วนน้ำก็น่าจะปิดอ่ะทุกคน นี่บริเวณชั้น2ครับ อันนี้ Power Mall นี่ฮะ Mr. DIY กำลังลงของกันอยู่นะครับ ซึ่งเป็นสาขาที่ใหญ่มาก มหึมาเลยอะทะลุไปอีกฝั่งได้เลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมขึ้นไปได้นะ ก่อนหน้าที่จะ สิ้นปี น่าจะเร่งด้านบนให้เสร็จก่อนสิ้นปีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด แวะนั่งนะ ก็มีเป็นบล็อกๆ ขอลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมนะครับ กับรสชาติของโอเดนย่า part ใหม่ด้วยว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูขนมกันเลยครับไป ก็จะมีส่วนของขนมครับทุกคนรสนมฮอกไกโด corn นั่นเอง ก็คือเป็นข้าวโพดอบกรอบฮอกไกโด corn รสชาติเป็นยังไงขอลองชิมดู เฮ้ยรสชาติแบบอร่อยมากเลยนะ เฮ้ย คือเป็นนมฮอกไกโดครับทุกคนแต่ว่ามีรสเค็มนิดๆไม่ได้แบบนมจ๋านะทุกคน พูดไม่ถูก รสชาตินี้ผมว่าเหมือน mix ระหว่างรสเค็มกับนมฮอกไกโดเข้าด้วยกัน แล้วมันลงตัวมากๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้ลงตัวมากๆรสชาตินี้น่าจะเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะ อร่อยมาก ผมว่าเด็กๆชอบนะเอาจริงๆ ผมอึ้งกับรสชาติอยู่รสชาตินี้เหมือนเป็นรสชาติใหม่เลยครับแล้วก็เหมือนไม่เคยกินอ่ะคือจริงๆนมฮอกไกโดเคยกินครับแต่ว่ามันเหมือนมีรสมันพูดไม่ถูกนะเพื่อนๆต้องลองไปหาชิมกันดูนะเราจะรู้ว่ามันเป็นแบบที่ผมพูดจริงๆซึ่งสติกเกอร์เว้ยสมัยอดีตอะมันจะเป็นแพ็คใสถูกป่ะจะมีเป็นแบบสติกเกอร์แถมให้แล้วเราก็ต้องดึงออกมาจากซองใสแต่อันนี้เป็นซองเหมือนซองปีเนียมอ่ะเป็นพลาสติกนะฮะอย่างดีเลยแล้วเป็นพลาสติกทึบด้วยนะครับอันนี้เราแกะออกมาแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะทุกคนซึ่งมีทั้งแบบเลเซอร์แล้วก็มีทั้งแบบธรรมดานี่แบบธรรมดา เลเซอร์ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนะฮะเลเซอร์เป็นสติกเกอร์แบบนี้แล้วมีเหมือนเป็นชื่อของตัวละครนั้นๆนะครับทุกคนก็จะแปะไว้ด้านข้างมีทั้งรูปเดี่ยวมีทั้งรูปรวมเหมือนกับในอดีตเลยทำให้เราคิดถึงวันวานมากๆซึกิฮิโตะอามานุมะนี่ไงคือสติกเกอร์ทำออกมาดีมากครับทุกคนเนี่ยฮะเห็นปะนี่ก็เป็นฉากต่อสู้นะเห็นไหมฉากต่อสู้ก็มีแบบครบๆเลยครับมีสติกเกอร์แต่ว่ากล่องหนึ่งก็มีซ้ำนะทุกคนเห็นไหมกล่องเดียวกันซ้ำกันเว้ยทุกคนดูดิเห็นปะเซนซุยครับเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะก็คือคละกันคือมีการ random นี่โบตันนะทุกคนโบตันเลเซอร์นะแต่ว่าต้องสะสมให้ครบหลากหลายแบบมากๆนะครับมีทั้งเลเซอร์แล้วก็แบบปกตินะทุกคนเลเซอร์กับที่เป็นแบบธรรมดานะเราจะจับแยกกันก่อนเวลาเราติดสติกเกอร์ลงไปในสมุดจะได้ง่ายนะครับทุกคนเพราะว่าเราแยกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งตัวเลขก็จะเป็นเหมือนกันทั้งตัวเลเซอร์และธรรมดานะครับหรือใครอยากจะแปะสลับหรือแปะแบบรวมๆเลยก็ได้นะเป็นของเล่นในวัยเด็กวันๆของพวกเราก็ได้ประมาณนี้นะทุกคนนี่ดูประมาณนี้ครับสติกเกอร์ที่เป็นเลเซอร์ด้านหลังสีขาวครับแต่ถ้าเป็นสติกเกอร์แบบธรรมดาจะเป็นสีเหลืองครับทุกคนเห็นไหมเพราะฉะนั้นการแยกสติกเกอร์จะง่ายมากครับดูแค่ด้านหลังก็รู้แล้วนะครับระหว่างสีขาวกับสีเหลืองผมรีวิวแบบนี้เลยแล้วกัน นี่ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้เป็นเลเซอร์3ใบแล้วก็ธรรมดาเนี่ยที่ผมแกะออกมาตอนนี้มี6ใบสำหรับกล่องนี้นะเซนซุยก็เยอะนะดูสิเห็นไหมแล้วนี่เป็นคุราม่าร่างหมาป่าปะแล้วก็มีเป็นศัตรูต่างๆนะครับมีเอกลักษณ์มากๆนะสำหรับ Yu Yu Hakusho นั่นเองคือย้อนวันวานอดีตพวกเราเนี่ยที่เคยมีความสุขกับการเล่นสติกเกอร์นั่นเองคือสติกเกอร์นี่ก็สามารถเขี่ยได้ด้วยนะทุกคนจุดเริ่มต้นมาจากสติกเกอร์นะครับการ์ดเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเขี่ยกันสมัยตอนเราเด็กๆเราเขี่ยสติกเกอร์เพื่อกินสติกเกอร์กันนะครับจะนำสติกเกอร์มาติดสมุดนั่นเองง่ายมากครับทุกคนเราจะมาดูนะครับว่าอะไรเนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหนนั่นเองอย่างอันนี้เนี่ย88เราก็ไปดูว่า88อยู่ตรงไหน อ่ะพอเราเจอ88แล้วนะครับเราก็แปะให้ตรงแบบเนี้ยทุกคนอันนี้88นะเห็นปะอันนี้ก็88เห็นไหมด้านหลังเนี่ยเราก็จะแปะลงไปตรงนี้ครับเนี่ยแปะแบบนี้ลงไปนะครับแล้วก็แปะจนเต็มก็หา89อะไรไปเรื่อยๆก่อนจะแปะเนี่ยเราก็จะต้องแยกเลเซอร์กับธรรมดาด้วยนะครับเพราะว่าเล่มไหนถ้าเลเซอร์ทั้งเล่มก็จะสามารถแลกตัวของรางวัลเนี่ยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะที่มีลูกเล่นยังไงพลิกแพลงกันไปนะครับสำหรับการเล่นนั่นเองจริงๆอ่ะเขาจะให้ฉีกตัวปกนะแต่ผมขออนุญาตไม่ฉีกนะเพราะว่าข้างในเนี่ยโคตรพรีเมียมเลยทุกคนโหแบบสวยมากเลยดูเห็นปะสวยจริงอ่ะวิบวับวิบวับสวยมากเลยก็อย่าลืมสะสมกันนะครับสำหรับสมุดสะสม Yu Yu Hakusho เรียกว่าเป็นซีรีส์2ละกันของขนมที่แถมสติกเกอร์ของทางโอเดนย่านะครับอันนี้เรียกว่าโอเดนย่าเลยนะทุกคนไม่ใช่โอโตริไม่ใช่อะไรอย่างอื่นนะอันนี้เป็นแบรนด์โอเดนย่าเลยซึ่งมาทำ part ของสมุดสะสมสติกเกอร์ซีรีส์2ซีรีส์แรกก็ผ่านไปแล้วเป็น SaintSeiya นะครับอันนี้เป็น Yu Yu Hakusho นะครับซึ่งทำออกมาได้สวยมากๆนะครับเรียกว่าไม่แพ้ตัวซีรีส์1เลยน่าสะสมมากๆสำหรับวันนี้นะยิงยาวมาพอสมควรนะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทางโอเดนย่าที่สนับสนุนทางช่องอยู่นะครับแล้วก็ทำให้เราหวนรำลึกถึงความหลังมากๆนะครับ อัปเดตกันครับทุกคนวันนี้นะเรามาอัปเดตกัน ปลาสวายหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่แน่ใจ แต่ผมว่าน่าจะมีปลาอเมซอนป่ะปลาช่อนอเมซอนใหญ่อย่างกะโลมา <laughs> นี่ฮะ ใหญ่มากทุกคน มาอยู่นี่แล้ว เนี่ย ตัวเบอเริ่มเลย ใหญ่จริง ก็เป็นจุดที่ในอดีตนะเคยมี เขาเรียกว่าเป็นนกมาคอปะนกแก้วอะไรต่างๆเนี่ยมาอยู่บริเวณด้านหลังอ่ะแต่ตอนนี้คือผมเชื่อว่าบริเวณนี้นะอนาคตน่าจะมีการปรับเปลี่ยนของนกแก้วนะ ใช่ปะวะไม่แน่ใจ เอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราไปดู C1 Book กันหน่อย คือเนื่องจาก C1 Book มาตรงกับร้านป่าการ์ตูนนะฮะซึ่งผมว่าเป็นจุดที่เหมาะสมมากๆเลยนะ จุดที่เหมาะสมมากเพราะว่า C1 ก็ขายเกี่ยวกับนิตยสารนะครับแล้วก็พวกหนังสือการ์ตูนด้วย เราไปดูกันโคตรเหมาะเลยอะเห็นปะ หนังสือดูดิ Plant vs Zombie เนี่ยหนังสือการ์ตูน One Piece นะครับ เกาะลอยฟ้าป่ะใช่ป่ะเมืองแห่งท้องฟ้าครับแต่เป็น แบบใหม่แล้วนะทุกคนการ์ตูนเรื่องต่างๆนะเนี่ยเต็มเลยเห็นไหม เพียบมังงะเต็มเลยฮะ แล้วเป็นหนังสือนะฮะ พัฒนาตนเอง การเงินการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในนี้ แต่ไม่ลึกเข้าไปข้างในนะทุกคนคือเฉพาะแค่จุดนี้เท่านั้นนะฮะ เนี่ย มาแทนร้านป่าการ์ตูนครับ สรุปภาษาไทยป.1 ป.2 นี่ เนี่ยหนังสือเด็กๆก็มีเพียบนะครับ ของเล่น ท่องดินแดนหิมะแถมฟรีสติกเกอร์มากกว่า100ชิ้นนะครับนี่ มีของเล่นนะ โอเคครับ เฮ้ยทุกคน ร้าน กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับสำหรับร้านป่าการ์ตูนไปเป็น C1 ไปแล้วนะครับก็ก่อนหน้านี้เป็นเหมือนกับร้านขายที่นอนนะถ้าจำไม่ผิด คือวันนี้มาอัปเดตกันคือเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ 6:15 น.ห้องน้ำมีการปรับปรุงใหม่นะฮะนี่ ซึ่งปกตินะถ้าร้านหนังสือการ์ตูนอยู่ฝั่งขวาใช่ปะร้านหนังสือการ์ตูนจะเป็นแบบกระจกใสอะทุกคนแล้วก็เราก็จะเห็น ร้านป่าการ์ตูนเนี่ยจะเห็นหนังสือการ์ตูนเป็นแถบเลยครับตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงนี้เลยทุกคน และตรงนี้ห้องน้ำเปลี่ยนใหม่ทุกคน นี่ครับห้องน้ำเดอะมอลล์บางกะปิชั้นล่างนะ เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว นี่ มี soft ด้วยเห็นป่ะนี่ soft เฮ้ย ใช้กดเอาทุกคนนะฮะ คือใช้กดจากแป้นข้างบนเลยนะครับอันนี้ soft อันนี้เป็น water นะ นี่พอลงมาปุ๊บก็จะมี soft ลงมาก่อนนะครับ water ก็ลงมาอีกทีหนึ่ง โคตรได้เลยอันนี้ <laughs> ได้ว่ะ เจ๋ง ห้องน้ำมีตอนนี้มีล็อก2ล็อกนะก็คือ เยอะมากกว้างมากครับแต่ก่อนรู้สึกชั้นนี้จะมีห้องน้ำแค่ มีที่ยืนเนี่ย แค่ 5-6 ที่นะอันนี้เขาแบ่งกั้นแบบทำภารกิจเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ เฮ้ยเจ๋งอะห้องน้ำแบบว่ามีแยกเลยระหว่างสบู่กับน้ำครับกดได้สะดวกด้วยนะครับ นี่อันนี้ร้านป่าการ์ตูน สมัยอดีตออกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ เอาล่ะทุกคนผมมานั่งอยู่ตรงจุดบริเวณชั้น1นะครับซึ่งชั้น1ก็คือชั้น2ของห้างเดอะมอลล์บางกะปิกลิ่นสีนี่ฟุ้งไปหมดเลย <laughs> เรียกว่าเห็นเป็นละอองสีเลยอะทุกคน ก็กำลังจะปรับปรุงนะในอีกไม่ช้านี้ก็กำลังจะเปิดนะสำหรับ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับแต่ว่าเรา ยังมีจุดที่น่าสนใจอีกหลายจุดนะที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะนี่คือร้านที่เพิ่งเปิดนะครับโมชิโมชินะครับ ตามจริงเปิดมานานแล้วนะแต่อยู่บริเวณฝั่งด้านหลังนะอันนี้ย้ายมาอยู่บริเวณด้านหน้านะทุกคนเห็นปะ เนี่ยร้านโมชิโมชิ แล้วก็ ชั้น2ก็จะเป็นชั้น G นะ อันนี้ยังปิดอยู่ บริเวณนี้เป็นบริเวณจุดกึ่งกลางพอดีดูดิสียังแบบ <laughs> ยังใหม่ๆอยู่เลยทุกคน ใกล้แล้วครับเพราะว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วนะเพราะว่ากำหนดเปิดคือสิ้นปีนะฮะสำหรับ M Life Store นะ เดอะมอลล์บางกะปิตอนนี้ M Life Store เนี่ยเดอะมอลล์งามวงวานน่าจะเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับน่าจะจบละก็มีส่วนของบางแคกับเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยที่ว่าลังท้ายเลยนะครับ ตอนนี้คือกลิ่นสีแบบหายใจเข้าไปนี่เฮือก <laughs> โอ้ยกลิ่นแบบ คือผมเดินนะยังเป็นหมอกสีอยู่เลยทุกคนเพราะว่าเนื่องจากชั้นนี้ก็มีการก่อสร้างด้านในเนี่ยทุกคนเห็นปะ ยังมีการก่อสร้างกันอยู่นะครับ หลายร้านกำลังปรับปรุงและ renovate นะฮะอย่างเช่นร้านเนี้ย Giordano เนี่ยเห็นปะ ข้างหลังนี่ยังมีการ renovate กันอยู่แต่ตอนนี้คือตัวห้างเปิดให้เดินปกติแล้วนะครับไม่ได้มีการกั้นแบบกำแพงเหมือนช่วงที่เรามาในช่วงแรก ตอนช่วงที่เรามาสำรวจช่วงแรกเนี่ยแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยจะไป อยู่บริเวณ ด้านหน้าซะส่วนใหญ่นะครับเท่าที่สังเกตมานะ ตอนนี้นะครับนี่ฮะ น้ำพุเปลี่ยนแปลงแน่นอนตอนนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับ รวมถึง บันไดเลื่อนเมื่อกี้ด้วยนะครับที่มีเป็นเหมือน built-in นะครับเป็นไม้ปาเก้อะไรสักอย่าง built-in สวยงามมากกลิ่นสีแบบเข้าจมูกเตะจมูกมากเลยอันนี้ทางเดินที่จะไปต่อ ถูกปิดไว้แล้วก็น่าจะเข้าได้รูเล็กๆตรงนั้นนะครับ อันนี้ชั้นบนเมื่อกี้เราเพิ่งลงมา อันนี้ก็ขึ้นไปก็ต้องวกออกนะครับเนี่ยวกออกขวา ตีกลับไปเพราะว่าฝั่งห้างเนี่ยปิดแล้ว นะครับผม วันนี้มาอัปเดตกันนะทุกคนปิดในส่วนของต่างๆอยู่ หลายจุดนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราจะ ลงไปด้านล่างกันแล้วอันนี้เป็น A to Z นะครับ คือตอนนี้ก็เหมือนเปิดบริเวณให้ขายของชั่วคราวไปก่อนนะครับเพราะว่าร้านต่างๆยังไม่เสร็จ อันนี้เป็นชั้น2ข้ามไปฝั่งน้อมจิตนะฮะ เนี่ยก็คือชั้น G ข้ามไปฝั่งน้อมจิตเนี่ยเดินขวาไป ปกติจะมี Dairy Queen อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ชั้นล่างที่เรามาเปิดคลิปกันเมื่อสักครู่นะวันนี้เราเดินมาบรรจบกับชั้นล่างแล้วผมก็อัปเดตในส่วนที่แตกต่างออกไปจากเมื่อครั้งที่มาคราวที่แล้วซึ่งวันนี้เนี่ยไม่สามารถขึ้นไปบนชั้นบนสุดได้ปิดแล้วครับก็คือปิดปรับปรุงแบบจริงจังเลยนะครับลิฟต์ก็ขึ้นไม่ขึ้นแล้วเราเชื่อว่าสวนน้ำก็ปิด นะครับเชื่อว่าสวนน้ำก็ปิด โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการมาเยือน โอ้ที่ครับ <laughs> สำหรับการมาเยือนเดอะมอลล์บางกะปิมาอัปเดตกันนะสำหรับเปลี่ยนแปลงเยอะแน่ครับช่วงปลายปีนะสำหรับ M Life Store ข้างหลังนั้นเป็นกูเม่นะ แล้วนี้เป็นทางออก แล้วก็ตรงนี้เป็นโถงกลางที่กำลังจะเดินออกไปบริเวณที่เป็นจุดผู้โดยสารนะครับด้านหน้าห้างนั่นเอง นะฮะนี่ ปาบเข้าให้ ประมาณนี้นะทุกคน สำหรับห้างนี้ M Life Store นะครับ ก็ จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวนะครับขนมโอเดนย่า part สติกเกอร์แถม Yu Yu Hakusho นะหวังว่าคงจะถูกใจแล้วก็ part นี้นี่สวยมากๆสติกเกอร์ครั้งนี้สนุกแน่นอนนะครับสำหรับการแปะสะสมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ